นะครับผมก็มันอยู่กับรายการ Mr. Momoro กันนะครับผม โอเคมาอยู่กับ part ที่ 5 กันเลยนะครับผม โอเค Welcome bye มีอะไรมาใหม่บ้างเอ่ย Rocket Launcher Infinity Grenade ไม่ ผมต้องการแค่แมกนัมอย่างนี้ครับ อร่อยกันเลยนะครับช็อกโกแลตทุยไม่ใช่ มันคนละแมกนัม โอเค ด้าน sell ไม่รู้จะขายแล้ว โอเค อัปเกรด มีอะไรอัปเกรดบ้างเอ่ย แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ อัพเต็มแล้ว โอเค คลิปนี้ผมจะใช้แค่ปืนพกอันเดียวนะครับ อย่างเดียว โอเค กระบอกเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่อันเดียว โอเค อันแรกเนี่ยครับ คุณก็ต้องมาทางตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรครับ ของครับ นี่ฟันไปเลยนะครับ เก็บของได้ handgun ไม่เก็บ เพราะผมจะไม่ใช้ handgun นะครับ นี่ ลัสปากัตโพ ชิบหายละลัสปากัต ปลาอ้าววัด นี่ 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 เป็นปืนพกที่แรงใช้ได้นะครับโบกินบัตเตอร์ไฟอ้าวแล้วคุณเจเฉย เอาวันนี้ลุง ลุงทำไร โอเค ตรงนี้ก็ฟันไปครับ ฟันไปเลย โอเค ได้700 บาท อู้ เสียเวลา โอเค นี่ลุง ไปเดี๋ยว หนักใจ โอเค ขึ้นไปข้างบนเลยครับ เดี๋ยวก็ไต่บันไดขึ้นไป ไม่มีอะไร เป็นภารกิจที่ต้องมาช่วย แอชเชอรี่กันนะครับผม ต่อไปเลย โอ้ ไม่มีอะไร เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวเห็นอะไรแบบๆเอาดีลุง อ้าว ลุงตายแล้ว โอ้ สงสัยลุงแกเป็นลมแดดนะ <laughs> เป็นลมแดดเลยนะ โอเค ไต่มาข้างนี้ What MP เก็บเดด แล้ว เก็บมาเก็บของนะ ไม่ใช่อะไร <laughs> มาด้านนี้เพื่อมาเก็บของ ได้ Green Herb เอา Red Herb นะ ได้ Red Herb เอาไปผสมกันได้ ได้ไรเฟิล ไรเฟิลไม่ ผมไม่ใช้แล้วนะ ผมใช้เป็นRPG แทน กระโดดข้ามไป ไม่ใช้ข้ามอย่างนั้น โอเค ไม่เป็นไร มาเคลียร์พวกเว็บให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ โอเค ได้เวลาไปช่วยละ ผู้หญิงที่ชื่อว่าเอชเชลลี่นะครับ แอชเชลลี่ นะเอชลี่ลีออน นี่ โอเค เอา นี่ครับ เดินตาม ว่าไงอีหนู อ่ะ <laughs> กองฐานเอชลี่ อ่ะ ก็เอา นี่ ยุง อ่ะ ลุกนั่ง10 ครั้งปฏิบัติ1 2 3 4ไม่ใช่ละ ตลกไอ้เย็ดเค เค รีบลงไปดีกว่า เนี่ยตรงไปครับจำดาว รอรับแอชลี่ด้วย นั่นแน่ ทำไมแอชลี่ไม่ไต่เราวะ <laughs> กระโดดลงมา ไม่รู้เรื่องเลย อย่าทำผู้หญิงกู อย่าทำ ชิบหายแล้ว พูดมา สวัสดีลุง สวัสดีครับลุงอ้าวไม่ต้องมาตะคอกใส่หน้า 1,000 บาทโอเค ก็ จบคลิป จบบริบูรณ์ทีนี้ก็แซตเลอร์เนี่ยครับแซตเลอร์ได้มาเอาตัวแอชลี่ไปนะถ้าที่จำได้ นี่จริงด้วย อ๋อลีออนน่าจะหนีก่อนนะครับโอเคได้เกรด S Mission Clear โอเคมาต่อกับ part ต่อไปนะครับ กับ part ที่6โอเคตอนนี้ part นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับโอเค